ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของคนรักเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลก S-400 Triumf คุณอาจเคยเห็นชื่อมันตามข่าวหรือได้ยินข้อถกเถียงเกี่ยวกับมัน แล้วมันคืออะไร ทำไมถึงทรงพลังนัก ตั้งแต่รถฐานยิงอย่าง MAZ 7917 หรือ MZKT 7930 ไปจนถึงตู้บรรจุขีปนาวุธอันร้ายแรง วันนี้เราจะเจาะลึกทุกมิติทั้งสมรรถนะและความลับเบื้องหลังอานุภาพอันน่ากลัวของมัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก ระบบ S-400 โดดเด่นทันทีที่คุณเห็นมันโดยเฉพาะตัวรถฐานยิงซึ่งมักใช้ MAZ 7917 หรือ MZKT 7930 ทั้งคู่เป็นรถทหาร 8 ล้อขับเคลื่อนทุกล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อขนและยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่ล้ำสมัย MAZ 7917 มาในรูปลักษณ์ยาวทรงพลังมีแผงเกราะหนาและล้อ 8 ล้อที่พร้อมลุยทุกภูมิประเทศ ส่วน MZKT 7930 คือรุ่นใหม่กว่าทันสมัยกว่าโครงสร้างยืดหยุ่นและระบบควบคุมการวิ่งที่เหนือกว่า ไม่ว่าคุณจะใช้รุ่นไหนทั้งคู่พร้อมรับมือทุกสนามรบ และตู้ขีปนาวุธ 4 กระบอกต่อชุดเรียงตั้งขึ้นแบบแนวตั้งพร้อมยิงตลอดเวลา ต่อมาสมรรถนะหัวใจของระบบนี้ MAZ 7917 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V12 ให้กำลัง 525 แรงม้าทำความเร็วได้ถึง 60 กิโลเมตร ชั่วโมง แม้จะบรรทุกเต็มส่วน MZKT 7930 ทรงพลังยิ่งกว่าใช้เครื่องยนต์ YAM Z 846 ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 800 แรงม้า ขึ้นอยู่กับรุ่นยึดเกาะดีเยี่ยมลุยหิมะทรายหรือทางลาดชันได้แบบไม่สะดุด ด้านสมรรถนะของระบบยิงตัวเรดาร์สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร ขีปนาวุธรุ่น 40N6E ยิงได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และยิงเป้าหมายได้ในระดับความสูงถึง 30 กิโลเมตร พร้อมระบบติดตามเป้าหมายได้สูงสุดถึง 80 เป้าหมายพร้อมกันและเปลี่ยนจุดยิงใหม่ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาที พูดได้เลยว่ามันคือ ผู้ล่าแห่งน่านฟ้า ภายในตัวรถเป็นอีกจุดสำคัญภายในห้องโดยสารของ MAZ และ MZKT ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจไม่ใช่ความหรูหราเบาะนั่งแบบทหารแผงควบคุมทั้งแบบอนาล็อกและดิจิทัล ระบบปรับอากาศเพื่อใช้งานในทุกสภาพภูมิอากาศ และระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมและเรดาร์ ห้องควบคุมการยิงซึ่งอยู่ในรถแยกอีกคันมีจอภาพเรดาร์หลายจอคอนโซลควบคุมเป้าหมายและระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสทุกคำสั่งทุกปุ่มทุกหน้าจอถูกออกแบบมาเพื่อการตัดสินใจในสนามรบที่ต้องแม่นและเร็ว ถัดมาความปลอดภัยซึ่งสำคัญไม่แพ้ด้านอื่น แชสซีของทั้ง MAZ และ MZKT ได้รับการเสริมเกราะเพื่อป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิด มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องโดยสาร พร้อมโครงสร้างห้องคนขับที่ต้านแรงระเบิดได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรถและตัวยิงยังมีการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อกันการรบกวนหรือโจมตีด้วย EMP นอกจากนี้ขีปนาวุธในตู้ยิงยังมีระบบบล็อกเพื่อป้องกันการยิงผิดพลาด และการปิดผนึกที่ป้องกันฝุ่นน้ำและสภาพอากาศสุดขั้ว มาถึงจุดขายที่โดดเด่น 1. ความยืดหยุ่น S-400 รองรับขีปนาวุธหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น 40N6 ยิงไกล 48N6 ระยะกลาง หรือ 9M96 ยิงไกล ครอบคลุมทั้งเครื่องบิน UAV ขีปนาวุธร่อนและแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยใกล้ 2. ความคล่องตัว MAZ และ MZKT ช่วยให้ S-400 เคลื่อนที่ได้เร็วติดตั้งยิงและถอนกำลังได้ภายในไม่กี่นาที 3. การยิงพร้อมกันหลายเป้าหมาย ระบบสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายจำนวนมากจากทิศทางต่างกัน พร้อมกันได้แม้เป้าหมายมีคุณสมบัติล่องหน 4. การเชื่อมต่อแบบบูรณาการ สามารถทำงานร่วมกับระบบเก่าอย่าง S-300 หรือเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ใหม่ได้อย่างไร้รอยต่อ แล้วราคาล่ะ ราคาของระบบ S-400 1 ชุด ประกอบด้วยรถยิง 8 คันเรดาร์ศูนย์บัญชาการและรถสนับสนุน อยู่ที่ประมาณ 400 ล้านดอลลาร์อเมริกา โดยราคานี้รวมค่าฝึกอบรมอะไหล่และบริการสนับสนุนครบถ้วน เมื่อเทียบกับระบบตะวันตกเช่น Patriot PAC 3 ถือว่า S-400 ให้ความคุ้มค่าทั้งในด้านขีดความสามารถและต้นทุน บทสรุป S-400 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธบนรถบรรทุกแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การครองอากาศ ไม่ว่าจะติดตั้งบน MAZ 7917 หรือ MZKT 7930 มันคือการผสานเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูงเข้ากับการออกแบบที่ทนทานทุกสนามรบ ความเร็วความแม่นยำการควบคุมพร้อมกันหลายเป้าหมาย และความสามารถในการเคลื่อนที่สูง ทำให้มันไม่ใช่แค่ระบบอาวุธแต่เป็นหมากในกระดานยุทธศาสตร์ระดับโลก ที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ก่อนการยิงนัดแรกจะเกิดขึ้น ขอบคุณที่รับชมหากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีการทหาร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ